ฮัลโหลสวัสดีเจ้าทุกคน เอ่อ โอ้ my god หน้าตาสภาพ แต่ทุกคนพร้อมลิ โอ้ก็ได้อะอย่างก็ลิจะว่าอย่างก็ ลิว่าลิลงคลิปเนี่ยน้ำตาห้าหมื่นคนพอ แล้วก็ลิลิยะไปเต็มที่เพราะลิไปคิดว่าคนจะพอแต่คนพอ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลิจะเริ่มถ่ายวิดีโอใน YouTube ลง ถ้าใครสนใจพอไปเลย แต่ที่แรกวันนี้เขาแค่จะเนี่ยโซะมะม่วงเล่นกันบ่ฮู้จะเนี่ยอย่างวันนี้ถ้า ไปเรื่อยๆลิก็จะถ่ายเรื่อยๆ โอเคทุกคนผมรีบม่านมันแต่ขี้ข้านสา เราจะแอบเหม็นยะให้มันบะมันจะได้ดีเราต้องเหม็นจง จะอี้นะกับหนึ่งสองหาวีก่อน <sighs> ตอนนี้ไปซื้อมะม่วงมาแล้วเพราะอยากกินซอสมะม่วงเมินแล้ว มีใครกินมันเหมือนแต่ไม่ได้มีโอกาสไปซื้อ จะไปทำซอสมะม่วงแล้ว <sighs> เนี่ยในห้องครัวนี่ อีเลย อืม ตาชิมก่อน ชิมก่อน พอแล้ว บ่ฮู้ตาชอบรสชาติอันนี้ก่อ บ่ชอบ เอาก่อ พอละ กินต่อ อ่ะลิ้นจี่เราจะอัดน้ำลิ้นจี่มาก่อนกำนึง ฉันจะอาบน้ำมาแล้ว
ใส่แข้งใส่ขาของ
เออเป็นยัง ว่ามันหนาวนะแดดจนไปแล้วนะ โอ้ยนี่เราอยากกินแล้ว วันนี้เปลี่ยนจวนไปกินผัดกะเพราแต่ขี้คร้านอยู่แต่รับปากเขาแล้วแต่ อยากการบ้านให้มันจบก่อนแล้วก็จะไป ก็เปลี่ยนแล้ว ฮู้ เขาก็เดี๋ยวรถจนแล้วแม่นก็ฮู้บ่เขา
แม่นแล้ว
ถิงขับรถเหมือนผีบ้า เอาไปใจเออถิงขับรถเหมือนผีบ้า แกถิงไปเอาน้ำเปล่าสิ
น้ำแข็งเต๊อะ
ฮู้สั่งหยัง
กำลังสั่ง อำ
มันห้ามว่า
มันจะได้บ่ฮู้
ห้ามว่า
โอเค ตกใจ ที่อังกฤษมีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
มีอยู่แต่แพงมาก
ฮะ
จอยมากินก๋วยเตี๋ยว
หันเสื้อแดงๆเนี่ย หูย พี่จอยน่ะ ตัวลากมาหาเปิ่นได้ก่อน
อืม ลำ
ลำน้อยดีกา
ทุกคนบ่ได้ถ่ายนักวันนี้เพราะวันนี้ลี่เอาโทรศัพท์ไปซ่อม เพราะโทรศัพท์แตกแล้วก็กล้องแตกแล้วก็บ่มีแบตแล้วก็มันบ่เปิดบ่เปิดเคียงแปลว่าลี่เฮิ่มพี่โจ๊กไปซ่อมแปลว่าบ่ได้ถ่ายนักวันนี้ แต่น่าจะเจอกันแหมคลิปหนึ่ง พิมพ์อะไรถ้าอยากเฮิ่มมาลิ ถ่ายอะหยังก็ได้เด้อ บ๊ายบาย